วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่มีการถกเถียงกันมาอย่างนานนมในหมู่เกมเมอร์นะครับผมว่าจอ hz สูงเนี่ยมันมีผลกับการเล่นเกมมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆกลุ่มนึงเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันมีผลกับการเล่นเกมทำให้เราเห็นภาพก่อนอย่างงู้นอย่างนี้มันได้เปรียบอย่างงู้นอย่างนี้อีกกลุ่มนึงก็บอกว่าจอ hz สูงเนี่ยไม่ได้มีผลกับการเล่นเกมมันเป็นแค่ทาสการตลาดเพราะว่าตาของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะมอง hz สูงได้ขนาดนั้นซึ่งความเป็นจริงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะผมจะเล่าให้ฟังจากความรู้หรือว่าข้อมูลเท่าที่ผมมีนะบางอย่างอาจจะผิดพลาดหรือว่าอาจจะตกหล่นตรงไหนไปใครที่รู้มากกว่าผมเนี่ยสามารถแบ่งปันข้อมูลแชร์ให้เพื่อนๆของเราฟังก็ได้กันที่ด้านล่างพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามาพูดกันถึงเรื่องของค่า refresh rate ก่อนว่ามันคือค่าอะไรไอ้ค่า Hertz เนี่ยค่า Hertz นะครับผมมันคือค่าที่บ่งบอกความสามารถของหน้าจอของเรานะครับว่าจอนี้เนี่ยสามารถแสดงภาพได้จำนวนกี่ภาพใน1วินาทีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นจอ 60 Hz เนี่ยจะมีความสามารถในการแสดงภาพได้ที่จำนวน 60 ภาพใน 1 วินาทีแต่ว่าถ้าเป็นจอ 120 Hz เนี่ยมันจะแสดงผลภาพได้จำนวน 120 ภาพใน 1 วินาทีหรือพูดง่ายๆว่าจอที่แสดงผลภาพได้มากกว่าเนี่ยเวลาเอาภาพมาเรียงต่อกันมันจะมีความ smooth มันจะแสดงผลได้ smooth และลื่นไหลมากกว่ายิ่ง Hz สูงเท่าไรภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะยิ่งลื่นไหลได้มากเท่านั้นนั่นเองครับเพื่อนๆซึ่งถ้าพูดถึงความสามารถในการมอง Hz ของลูกตาของมนุษย์นะครับผมเขาว่ากันว่านะอาจจะยังไม่มีข้อมูลที่บ่งบอกแน่ชัดว่าตาของมนุษย์เนี่ยมองได้กี่ Hz กันแน่ใน1วินาทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตาของมนุษย์เนี่ยไม่ได้รับภาพเป็นจำนวนกระพริบเหมือนหน้าจอนะเพื่อนๆกว่าตาของเราจะมองภาพภาพนึงได้เนี่ยแสงต้องกระทบที่วัตถุนะครับผมและแสงที่กระทบนั้นเนี่ยต้องสะท้อนเด้งเข้ามาเข้าลูกตาเราและลูกตาเราเนี่ยต้องประมวลผลภาพที่มันพลิกกลับแบบนี้ให้ได้ว่านี่คือภาพอะไรและต้องใช้สมองเนี่ยคิดอีกว่าภาพภาพนี้มันคือสิ่งไหนกันแน่มันคือวัตถุอะไรกันแน่นั่นแหละเพื่อนๆมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะมองภาพได้จำนวนเป็นร้อยภาพใน1วินาทีได้เพราะว่าสมองเนี่ยมันมีขั้นตอนในการประมวลผลให้ได้ว่าสิ่งสิ่งนึงเนี่ยมันคือภาพอะไรกันแน่นะผมแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามนุษย์เนี่ยสามารถมองภาพได้อยู่ที่ประมาณ 24 frame rate per second หรือว่า 24 ภาพต่อวินาทีซึ่งไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะคุ้นชินตรงที่ว่าภาพยนตร์หรือว่าคลิปวิดีโอส่วนมากเขาจะอัดภาพกันด้วยวิดีโอที่ประมาณ 24 frame rate เพราะว่ามันเป็นค่า frame rate ที่ใกล้เคียงกับลูกตาของมนุษย์มากที่สุดนั่นเองครับผมซึ่งบางคนที่ถกเถียงกันว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมองจอ hz สูงๆได้รับภาพได้แค่30 เฟรมเนี่ยแต่ว่าทำไมเวลาเราเห็นจอ hz สูงๆเนี่ยเราถึงแยกความลื่นได้นะผมเพราะว่าความลื่นกับความชัดเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะเพื่อนๆถึงแม้ว่าลูกตาของเรานะครับผมจะแยกความลื่นนั้นออกได้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะภาพในภาพจำนวน120ภาพได้ว่า ภาพภาพนั้นคือภาพอะไรนะผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับเพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังมองพัดลมที่กำลังหมุนด้วยความเร็วที่ประมาณ 15-20 รอบใน 1 วินาที นั่นหมายความว่าพัดลมเนี่ยหมุนภาพด้วยความเร็ว 15-20 frame rate ซึ่งคำถามก็คือเพื่อนๆนะสามารถแยกออกไปว่าพัดลมเนี่ยมันกำลังหมุนอยู่ในลักษณะไหนบ้าง เห็นภาพมีมาลงแมลงมาเกาะใบพัดเนี่ยเพื่อนๆมองทันไหมว่าในแต่ละรอบเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นในใบพัดพัดลมบ้าง ไม่ใช่ไหมครับผมไม่มีทางหรอกที่ตามมนุษย์เนี่ยแยกใบพัดเป็นใบๆออก เพราะว่าเราไม่มีความสามารถที่จะมองภาพด้วยความเร็วขนาดนั้น ได้นะเพื่อนๆนั่นทำให้เรามีสิ่งที่เรียกว่า motion blur นะครับผม motion blur เนี่ยคือ สิ่งที่สมองของเรานะครับทำออกมาหลอกเพื่อให้ตาของเราเนี่ยเวลามองวัตถุที่มันหมุนเร็วๆ จะไม่มึนหัวจะไม่เกิด motion sickness เพราะว่า motion blur เนี่ยจะมาอยู่ตรงกลางระหว่างภาพที่เกิดขึ้นจริงกับภาพที่สมองสร้างมาหลอกและมีภาพที่เกิดขึ้นจริงคั่นกลางอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ตามจำนวนของ frame rate ที่ตาเรามองได้ เวลาที่เพื่อนๆมองล้อรถหมุนเร็วๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นล้อรถเนี่ยไม่ได้หมุนเป็นแบบฟุบฟุบฟุบอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆจะเห็นเป็นแบบเบลอๆนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า motion blur ที่สมองของเราสร้างขึ้นมานั่นเองครับเพื่อนๆนั่นทำให้เวลาที่เรามองจอเฮิร์ตซ์สูงๆเนี่ยเวลาที่มันเลื่อนเนี่ยมันพูแบบ โอ้โหดูลื่นดูแบบฟุบฟับฟุบฟับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงมันจะลื่นฟุบฟับได้มากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าตาของเราไม่สามารถที่จะมองความฟุบฟับนั้นได้ทันอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆซึ่งคำถามที่น่าสนใจนะผมก็คือมันเป็นไปได้ไหมที่มนุษย์เนี่ยจะมองภาพด้วยความเร็วที่มากกว่า 30 ภาพใน 1 วินาที หรือว่ามากกว่า 60 ภาพใน 1 วินาทีคำตอบคือได้นะเพื่อนๆมันเป็นไปได้นะผมคนที่ใช้ลูกตานานๆที่มีการ train ลูกตากล้ามเนื้อตามาเยอะๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาอีสปอร์ตที่ใช้จอเฮิร์ตสูงมามากกว่า 5 ปี 10 ปี 20 ปีเนี่ยเขาสามารถแยกเฮิร์ตได้มันเป็นไปได้นะผมหรือว่าคนที่เป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวันที่ต้องขี่รถด้วยความเร็วที่ต้องมองข้างทางด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยก็อาจจะมองเฮิร์ตสูงๆได้ หรือว่าคนที่เป็นนักบินที่ขับเครื่องบินเจ็ตที่ต้องวิ่งด้วยความเร็ว มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาต้องมองภาพได้เร็วได้ขนาดนั้น เพราะว่าเขาถูก train ถูกฝึกมาอย่างดีกล้ามเนื้อของตาของเขาเนี่ยมันเป็นยอดมนุษย์นะเพื่อนๆแต่ว่าพูดถึงเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมองภาพด้วยความเร็วเฮิร์ตสูงขนาดนั้นนะผม ซึ่งคำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือจอเฮิร์ตสูงเนี่ยมีผลกับการเล่นเกมหรือเปล่านะเพื่อนๆ ซึ่งผมอยากจะยืนยันให้เลยนะครับผมว่ามันมีผลกับการเล่นเกมแน่นอนครับผม ซึ่งคนที่ใช้จอเฮิร์ตสูงกว่าเนี่ยจะได้เปรียบมากกว่าคนที่ใช้จอเฮิร์ตต่ำกว่านะครับผม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าคนที่ใช้จอ 120 เฮิร์ตเนี่ยแข่งเกมกับคนที่ใช้จอ 60 เฮิร์ตนะ คนที่ใช้จอ 60 เฮิร์ตเนี่ยจะเห็นภาพช้ากว่าคนที่ใช้จอ 120 เฮิร์ตนะ สมมติว่านี่เป็นวัตถุและนี่เป็นกำแพงนะเพื่อนๆ กว่าคนที่ใช้ 60 เฮิร์ตจะเห็นภาพเนี่ย วัตถุอาจจะต้องออกมาทั้งตัวแล้วกว่าคนที่ใช้ 60 เฮิร์ตจะเห็นนะ ต่างจากคนที่ใช้ 120 เฮิร์ตที่อาจจะเห็นวัตถุตั้งแต่วัตถุออกมาแค่ครึ่งตัวก็ได้ เพราะว่าการแสดงผลภาพเนี่ยมันเร็วกว่าเท่าตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ การ run ของ frame rate เนี่ยมันมาถึงก่อนเท่าตัวหนึ่งมันจะได้เปรียบมากกว่าอย่างแน่นอนนะผม แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้การแข่งเกมของเราเนี่ยมันได้เปรียบนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังมีเรื่องของค่าความหน่วงของอินเทอร์เน็ต และค่าความเร็วในการส่งสัญญาณของ gaming gear ที่เราใช้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคนที่ใช้ 60 Hz เนี่ย กดเมาส์ได้ช้ากว่าก็จริง เพราะว่าเห็นภาพจากจอที่มันช้ากว่าใช่ไหม แต่ว่าค่าเน็ตของเขาเนี่ย ping มันน้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์ส่งสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ได้เร็วกว่า มันก็อาจจะส่งสัญญาณว่ายิงได้ก่อนคนที่ใช้ 120 Hz ก็ได้นะเพื่อนๆ มันมีเรื่องของค่า polling rate ของอุปกรณ์ มันมีเรื่องของค่าความหน่วงของอินเทอร์เน็ต ค่า ping ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ มันยังมีอีกหลายตัวที่มีผลกับการตอบสนอง แต่ว่าหน้าจอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ช่วยในการตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากกว่า ซึ่งจอเฮิร์ตซ์สูงเนี่ยมันมีผลกับการเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ไม่ได้เล่นเกม FPS ที่ต้องใช้การตอบสนองที่แบบรวดเร็วเนี่ยผมมองว่าจอเฮิร์ตซ์สูงไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น ส่วนตัวผมนะใช้จอแยกแค่ 75 Hz เท่านั้นเอง เพราะว่าผมเคยลองใช้จอ 144 Hz แล้วแบบจะอ้วกอะแบบมันเบลอ มันเลื่อนอะไร มันไว มันดูรวดเร็ว มันดูสมาธิสั้นไปหมดเลยนะสำหรับผม ผมก็เลยรู้สึกว่า 144 Hz ไม่ตอบโจทย์ของผมเท่าไร ผมก็เลยกลับมาใช้ 75 Hz 21 นิ้วเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นขนาดและค่าเฮิร์ตซ์ที่ผมโอเค แบบใช้งานได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกปวดหัวเวียนหัว ผมโอเคกับค่า 75 Hz มากๆ แต่ว่าใครที่เล่นเกม FPS และมีงบหน่อยเนี่ย สมัยนี้จอ refresh rate สูงๆ มันราคาไม่ได้แพงมากก็หามาใช้ได้นะเพื่อนๆ มันได้เปรียบกว่าจริงๆ ถึงแม้ว่าลูกตาของเราเนี่ยมันมองภาพเฮิร์ตซ์สูงไม่ได้ก็จริง แต่ว่าเราก็มี sense ในการเล่นเกมอยู่แล้วว่าวัตถุที่มันแวบขึ้นมาในฉากเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวคน มันจะต้องเป็นวัตถุ มันต้องเป็นอะไรได้บ้าง มันจะต้องดีกว่าคนที่ใช้จอเฮิร์ตซ์น้อยกว่าอยู่แล้วนะผมไม่งั้นมันไม่ทำออกมาขาย และใช้กันอย่างแพร่หลายได้ขนาดนี้ ใครที่กำลังลังเลอยู่มีงบนะ ซื้อจอเฮิร์ตซ์สูงไปเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าใครที่ไม่ได้กะใช้เล่นเกม FPS โหดๆเนี่ย ซื้อจอเฮิร์ตซ์ต่ำลงมาเพิ่มขนาดหน้าจอเพิ่มให้มีพื้นที่การใช้งานเพิ่มหรือว่าอะไรก็ได้นะเพื่อนๆใช้งานตามรูปแบบของเราได้เลย ไม่ต้องไปสนสิ่งที่โซเชียลเขาถกเถียงกันมากนะผมแล้วแต่ใครแล้วแต่มันเนาะผมก็เป็นอีกแค่หนึ่งความคิดเห็นนะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงสักทีเดียวนะเพื่อนๆบอกแชร์ฟังเป็นความรู้เป็นความคิดเห็นเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่สงสัยเรื่องนี้อยู่ยังไงคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เพื่อนๆคลิปนี้น่าจะเท่านี้เลยครับผมฝันร้ายเจอผีฝันดีเจอผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ